คนเราถึงแม้ว่า จะได้ทำกรรมดีมาหรือกรรมชั่วมามากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ตามที เป็นต้นว่าบุคคลบางคน ได้บำเพ็ญทานบารมีมามาก ซึ่งผลของการให้ทานนั้นจะทำให้เราเกิดมาร่ำรวยหรือมีฐานะดี จะทำมาค้าขายหรือทำงานอะไรก็มีความเจริญรุ่งเรือง แต่ว่า ไม่ทำอะไร ไม่ประกอบอาชีพหรือว่าขี้เกียจ ไม่ประกอบการงานอะไรเลย ที่ทานบารมีซึ่งมีอยู่นั้น จะให้ผลในทางของมันคือทำให้เราเกิดมาร่ำรวยนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่บุคคลบางคนเราจะสังเกตได้ว่า เขามีการให้ทานหรือมีการบริจาคซึ่งไม่มาก ทำไม่มาก แต่เขาก็ทำนะและเห็นผลทันตา คือยิ่งทำยิ่งรวยหรือยิ่งทำยิ่งได้ ท่านี้ก็เป็นเหตุที่ว่า ทานบารมีที่เขาทำมานั้นมันถึงเวลาที่มันจะให้ผล ถึงเวลาแล้ว แล้วเพียงแต่มาทำต่ออีกเล็กน้อย คือมาบริจาคทานอีกเล็กน้อยผลก็ออกมาเต็มที่ แต่สำหรับบุคคลบางคนซึ่ง บำเพ็ญทานบารมีมาแต่ว่ายังไม่มากพอ เหมือนกับเมล็ดผลไม้ซึ่งยังไม่สุกแก่เต็มที่ ถึงแม้เราจะเอาไปเพาะ อย่างไรมันก็ไม่งอก เพราะมันยังไม่สุกแก่เต็มที่ ถึงแม้จะสุกแก่เต็มที่แต่ถ้าเราไม่เอาไปเพาะไม่ดูแลไม่มันก็ไม่งอก เพราะเราต้องตั้งข้อสังเกตให้ดีว่าบุคคลบางคน ตลอดทั้งชีวิต มีการบำเพ็ญทานอยู่เสมอ แต่ก็ไม่เห็นผล ตามทางที่ว่าควรจะเป็น คือว่าทำให้ร่ำรวยทำให้มีฐานะดี อันนี้เราต้องพิจารณาดูว่าเป็นเพราะอะไร นะ พิจารณาดูตั้งแต่ว่าคติอุปธิกาละเป็นอย่างไร เราก็ต้องพิจารณาดูถึงประโยคะด้วย ว่าเขาทำพอแล้วหรือยัง นะ ถ้ายังทำไม่พอมันก็ยังไม่ให้ผล ที่บุคคลบางคน ทำกรรมชั่วมา มาก พร้อมที่จะให้ผล เกิดมาในชาตินี้ เขาทำความชั่วไม่มาก ทำเพียงครั้งสองครั้ง แต่ว่าผลของกรรมชั่วนั้นออกมาชัดเจน ได้รับโทษจากกรรมชั่วนั้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างนี้ก็มี แต่บุคคลบางคนทั้งที่ทำกรรมชั่วบางทีจนตลอดชีวิต ทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่เสมอ แต่มันก็ยังไม่ให้ผล การที่ยังไม่ให้ผลเนี่ยนอกจากว่าหนึ่ง คือกรรมชั่วที่ทำมานั้นถ้าเปรียบมันไม่ได้ผลไม้ก็แปลว่ายังไม่สุกแก่เต็มที่ จะยังไม่ให้ผล เพราะยังทำมาไม่มากพอ และประการที่สองก็คือว่า บางทีผลของกรรมดี ที่เขาได้ทำมานั้นยังให้ผลอยู่ เมื่อกรรมดีให้ผลอยู่กรรมชั่วก็ต้องอภัพมันคล้ายๆกับว่าบุคคลบางคน ทำบาป แล้วก็ทำบุญ แต่ในเวลาที่จะตายนั้น ตายด้วยจิตที่เป็นกุศล ไปเกิดในสวรรค์ บาปกรรมที่ทำเอาไว้ก็เลยยังไม่ให้ผล แต่สักวันหนึ่งมันก็ต้องให้ผลเพราะมันจะอยู่ในสวรรค์ตลอดไปไม่ได้ และในทำนองเดียวกันบุคคลบางคน ทำทั้งดีและชั่ว แต่ในเวลาจะตายกรรมชั่วเกิดให้ผลจิตใจสมอง ไปเกิดในอบายภูมิ แต่เขาก็จะอยู่ในอบายภูมิไปตลอดไม่ได้เพราะเหตุว่าบุญกุศลก็มีอยู่ สักวันหนึ่งเขาก็จะหลุดพ้นจากอบายภูมิ และไปเกิดในสวรรค์ได้ อันนี้เราต้องพิจารณาดูหลายแง่หลายมุม แต่ว่าอย่างไรก็ตามที คนเราเกิดมาแม้จะดีหรือชั่ว แค่ไหนอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดมาแล้วไม่ทำความดีอีก ความดีซึ่งมีอยู่ ซึ่งควรจะให้ผล ก็อาจจะไม่ให้ผลหรือให้ผลน้อย แต่ถ้ามาทำความดีเพิ่มขึ้นอีกจนกระทั่งถึงเวลา ความดีนั้นสมบูรณ์ บริบูรณ์ทุกอย่างแล้ว มันก็ต้องให้ผลตามทางของมันอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับกรรมชั่วก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเราทำยังไม่มากพอ ก็อาจจะยังไม่ให้ผล หรือว่าเคยทำมาแล้วแต่มาในชาตินี้ เราพยายามทำกรรมดี เป็นส่วนใหญ่พยายามหลีกเลี่ยงกรรมชั่วให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ บางทีกรรมชั่วที่เราเคยทำมาในอดีต ก็อาจจะยังไม่ผลหรือให้ผลแต่ไม่มาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาดูในแง่นี้ด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราไม่ควรจะลืมอย่างเด็ดขาดก็คือ ไม่ว่าเราจะทำดีหรือทำชั่ว วิบากจะเกิดขึ้นทุกครั้ง และวิบากของกรรมดีกรรมชั่วนั้นจะสะสมอยู่ในสันดาน และแต่ละคนนั้นก็ ไม่มีใครรู้จริงว่า เราได้สะสมวิบากของกรรมดีมามากแค่ไหน ได้สะสมวิบากของกรรมชั่วมามากแค่ไหน หรือพูดง่ายๆว่าในอดีตชาติ เราได้เคยทำบาปกรรมอะไรมาบ้าง ทำมามาก หรือทำมาน้อย เราได้เคยสร้างบุญสร้างกุศลอะไรมาบ้าง ทำมากหรือทำน้อย ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้จริง นอกจากผู้ที่ สามารถจะระลึกชาติของเราได้ เขาถึงจะสามารถบอกได้ ว่าเราได้ทำกรรมดีกรรมชั่วมาแค่ไหนอย่างไร แต่ถ้าเขารู้อย่างนี้เขาก็สามารถที่จะพยากรณ์หรือบอก เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ว่า อย่างเราเนี่ยเมื่อไรถึงจะมีโชคดีโชคร้าย ถึงจะมีเคราะห์ดีเคราะห์ร้าย จะมีผลดีผลร้ายเกิดขึ้นเมื่อไรเกิดขึ้นอย่างไรเขาสามารถที่จะบอกได้ แต่ว่าคนที่จะมีความสามารถเช่นนี้นั้น ในปัจจุบันนี้เรายังหาไม่ได้ นอกจากว่า ถ้าเราสามารถที่จะติดต่อ กับบรรดา โอปปาติกะทั้งหลายที่ท่านเป็นเทพเจ้า คือเทวดาที่ท่านได้ฌานได้สมาบัติ ที่ท่านมีญาณพิเศษ อาศัยที่ว่า ท่านช่วยบอกให้ช่วยดูให้ถ้าอย่างนี้ก็มีทางพอที่จะรู้ได้ แต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อถือ ให้มากนักเพราะเหตุว่า คนที่มีความสมบูรณ์จริงๆนั้น หายากมาก เพราะฉะนั้นเราก็เพียงแต่ฟังเอาไว้ก่อน แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เราเชื่อตามที่พระเจ้าสอนว่า ทำดีต้องได้ดีแน่แต่จะเมื่อไหร่ นั่นมันขึ้นอยู่กับคติอุปธิกาลประโยคะ เราทำความชั่ว ก็ได้รับผลของกรรมชั่วอย่างแน่นอน และจะเป็นเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคติอุปธิกาลประโยคะดังที่กล่าวมา ถ้าหากว่าเราได้ศึกษาถึงเรื่องกรรม โดยละเอียด ดังที่ได้กล่าวมานี้แล้ว คิดว่าเป็นการยากมาก ที่เราจะปฏิเสธ ว่าทำดีและไม่ได้ดีทำชั่วและไม่ได้ชั่วนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ถ้าคนไหนจะปฏิเสธ คือไม่ยอมรับ ว่าเรื่องกรรมที่พระเจ้าสอนนั้นเป็นเรื่องจริงเป็นสัจธรรม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เป็นจริงอยู่ตลอดกาล คนนั้นต้องพยายามศึกษา หลายอย่าง ไม่ใช่ศึกษาเฉพาะแต่เรื่อง กรรมอย่างเดียวว่ากรรมดีคืออย่างไรกรรมชั่วคืออย่างไร กรรมดีกรรมชั่วใจผลอย่างไรจะศึกษาเพียงแค่นี้ไม่ได้ จะต้องศึกษาเรื่องอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องเบญจขันธ์ ดังที่ได้เคยอธิบายมาในตอนแรกๆต้องศึกษาเรื่องเบญจขันธ์ให้เข้าใจ นี่คือความรู้ที่จำเป็นที่สุด และต้องศึกษาให้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราจะต้องแยกแยะ ส่วนต่างๆที่เรียกว่าตัวเรานั้นออกมาให้ชัด แต่ละอย่างเราต้องเข้าใจอย่างชัดเจน เป็นต้นว่า สิ่งที่เรียกว่าตัวเราส่วนหนึ่งคือร่างกาย ถ้ารู้แต่เพียงว่าร่างกายนี้เกิดเจริญเติบโตขึ้นมาจากพ่อแม่ เจริญเติบโตขึ้นมาจากอาหาร จากปัจจัยอย่างนั้นอย่างนี้ต่างเท่านี้ไม่พอ รู้เท่านี้ไม่พอ เราจะต้องรู้ถึงว่า ร่างกายนั้นเกิดจากวิญญาณของเราเอง และวิญญาณนั้นเป็นตัวการและเป็นผู้สร้างสรรค์ให้ร่างกายเกิด อันนี้ก็ต้องเข้าใจอย่างชัดเจน แล้วมาพูดถึงวิญญาณแล้วเราจะต้องพูดถึงเรื่องคุณสมบัติของวิญญาณ หรือสิ่งที่เกิดจากวิญญาณ คือเวทนาสัญญาสังขาร เวทนาสัญญาสังขารสามอย่างนี้เรียกว่าเจตสิก เป็นคุณสมบัติของวิญญาณ คนเราเมื่อตาย ตายแต่ร่างกาย แต่วิญญาณไม่ตายไม่สูญ สิ่งใดที่เป็นคุณสมบัติของวิญญาณคือเวทนาสัญญาสังขาร ก็จะติดวิญญาณไปด้วยเช่นเดียวกับเมื่อพูดถึงไฟเราต้องพูดถึงความร้อน เพราะว่าความร้อนนั้นเป็นคุณสมบัติของไฟ เมื่อพูดถึงวิญญาณเราจะต้องพูดถึงเรื่อง เวทนาสัญญาสังขาร และเวทนาสัญญาสังขารนี้เป็นสิ่งที่เกิดจาก วิญญาณ คือถ้าวิญญาณไม่เกิด เวทนาสัญญาสังขารก็ไม่เกิด คำว่าวิญญาณเกิดหมายความว่าเมื่อเกิดการเห็น การได้ยินการรู้สึกกลิ่นการรู้สึกรสการรู้สึกสัมผัสทางกาย หรือเกิดความรู้สึกนึกคิด เรียกว่าเมื่อวิญญาณทั้งหก คือจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณและมโนวิญญาณเกิด เรียกว่าวิญญาณเกิด และวิญญาณเกิดหมายความว่าการเห็นนั้นเกิดจากวิญญาณวิญญาณจะเห็นต้องอาศัยตา วิญญาณเกิดการได้ยิน วิญญาณจะยินต้องอาศัยหู วิญญาณจะนึกคิดจะจดจำสิ่งต่างๆตลอดถึงจะมีความรู้สึก เจ็บปวดทรมานและรู้สึกสบายยังไงก็ตาม ก็ต้องอาศัยวิญญาณเกิด เป็นต้นว่า เอาเข็มแทงที่ผิวหนัง ถ้าเรามีวิธีการ ในทางสมาธิ คือสามารถเข้าสมาธิได้ลึกมาก จนกระทั่งกายวิญญาณไม่เกิด แม้จะเอาเข็มแทงไงก็ไม่รู้สึกเจ็บเพราะกายวิญญาณไม่เกิด ถ้าเราสามารถห้ามไม่ให้กายวิญญาณเกิดได้ด้วยวิธีทางสมาธิขั้นสูง ความเจ็บปวด ทรมานทางร่างกาย ไม่ว่าจะเกิดจากแผล หรือเกิดจากอะไรทิ่มตำหรือเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บก็ตาม แต่จะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอันนั้นเลย เพราะว่ากายวิญญาณไม่เกิด แต่นี่คนส่วนมากเข้าใจว่า ความรู้สึก ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เป็นต้นว่ารู้สึกสบายกายหรือสบายใจรู้สึกเจ็บปวดทางร่างกายอย่างนั้นอย่างนี้ ความรู้สึกที่ว่านี้เกิดจาก ประสาท ซึ่งความจริงก็ถูก แต่ว่าประสาทนั้นไม่ใช่ตัวการ ที่ทำให้เกิดความรู้สึก ประสาทมีค่าเท่ากับ สายไฟฟ้า เป็นทางเดินของกระแสไฟฟ้า ถ้าเราปิดไม่ให้กระแสไฟฟ้าผ่านมา สายไฟฟ้าก็ไม่มีความหมาย หลอดไฟก็ไม่มีความหมาย ในเมื่อกระแสไฟไม่ผ่านมา พอเราปิด ที่คัดเอาคือไม่ยอมให้กระแสไฟผ่านมา ในทำนองเดียวกันนี้ถ้าเราปิดคัดเอา คือหมายความว่าบังคับจิต ให้แน่วแน่อยู่ในอารมณ์จุดใดจุดหนึ่ง อย่างที่เรียกว่ากระแสจิต ไม่สามารถที่จะผ่าน ไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ได้เลย มีแต่ความรู้สึก ในมโนทวารหรือในใจอย่างเดียวเท่านั้น ในกรณีอย่างนี้ นอกจากจะไม่รู้สึกตัว คือไม่รู้สึกทั้งร่างกายแล้วหูก็ไม่ได้ยิน ความรู้สึกต่างๆจะไม่เกิด เพราะวิญญาณไม่เกิด ทุกขเวทนาทางกายจะเกิดก็ต่อเมื่อกายวิญญาณเกิด เราจะจำอะไรได้ ก็ต่อเมื่อได้เคยเห็นสิ่งนั้น ได้เคยได้ยินสิ่งนั้น และเคยนึกคิดถึงสิ่งนั้นเราถึงจะจำได้ สัญญาจะเกิดก็ต้องอาศัยวิญญาณเกิด เวทนาจะเกิดก็ต้องอาศัยวิญญาณเกิด และที่สำคัญที่สุดก็คือตัวสังขาร อย่าลืมว่าสังขารนั้นตามศัพท์แปลว่าปรุงแต่งสร้างสรรค์หรือว่าบันดาล มีความหมายกว้างมาก สังขารนั้นหมายถึงความดีความชั่ว เมื่อเราทำดี ความดีก็เกิดขึ้นในสันดาน นี่ก็คือสังขาร เมื่อเราทำความชั่วความชั่วก็เกิดขึ้นในสันดานนี่ก็คือสังขาร ตัวอย่างที่เคยกล่าวมาแล้วก็คือว่า เมื่อเราเรียนหนังสือ สิ่งที่เราได้จริงๆนั้นคือความรู้ แต่เมื่อเรามีความรู้แล้วจะได้เงินได้ชื่อเสียงหรือได้อะไรหรือไม่นั้นเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง และในการเรียนหนังสือนั้นถ้าเรามีพื้นความรู้มาดี เราใช้เวลาเท่าๆกับคนอื่น แต่เราสามารถที่จะมีความรู้ได้มากกว่า จำได้มากกว่า คนที่เขามีพื้นความรู้ในเรื่องนั้นน้อยกว่าเรา ความรู้ที่เกิดขึ้นที่เราสะสมอยู่ในใจ อันนี้ก็คือวิบากของความรู้ เมื่อความโกรธเกิดขึ้นในใจ คือในขณะที่โกรธนั้นรู้สึกว่าขณะนี้เรากำลังโกรธ จิตใจของเราขุ่นมัว หรือไม่พอใจ เรารู้สึก แต่ไม่ช้าความโกรธที่ว่านั้นมันก็จางหายไปในเมื่อเราเปลี่ยนอารมณ์ หรือว่า เราไปทำอย่างอื่น ความโกรธมันก็สงบ เมื่อความโกรธสงบนั้นท่านอย่าลืมว่า มันไม่ใช่สงบ แล้วก็หมดหรือหายไปเฉยๆไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อความโกรธเกิดขึ้นในใจ วิบากของมันก็จะเกิดขึ้นในสันดาน บุคคลบางคน ครั้งแรกเราเกลียดไม่มาก โกรธไม่มาก แต่ประเหตุที่คนนี้มายั่วยุหรือมากระทำให้เราต้องโกรธบ่อยๆ ในสุดเราจะพบว่าเราโกรธมากขึ้น เกลียดมากขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าความโกรธหรือความเกลียด ได้สะสมมากขึ้น ทุกครั้งที่เราเกิดความโกรธหรือเกิดความเกลียด มันก็มีการสะสมวิบาก เรื่องอื่นๆเหมือนกันหมด ไม่ว่าในทางดีหรือทางชั่ว คุณสมบัติของวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เปรียบเหมือนกับ เชื้อของเมล็ดผลไม้ ก็คือวิบากของความดีความชั่ว และกฎของกรรม ที่เป็นหลักใหญ่ๆก็คือว่า ถ้าหากเราฝึกหัด เป็นโจร กระทำโจรกรรมบ่อยๆ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ เราจะเก่งในความเป็นโจรมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เราได้ ถึงแม้เราจะเก่งในความเป็นโจรสักเพียงอะไรก็ตาม แต่ว่าการเป็นโจรนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะมันจะต้องมีผล ร้ายเกิดขึ้นแก่เรา ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แล้วถ้าเรามีนิสัยเป็นโจรแล้วเนี่ยกว่าจะเลิกได้เนี่ย มันต้องใช้เวลานานมาก เพราะฉะนั้นผลกรรมที่เกิดจากการโจรกรรมเนี่ย มันจะต้องให้ผลต่อไปอีกนานแสนนาน ตราบใดที่เรายังเลิก นิสัยนี้ไม่ได้ ยังละการกระทำนี้ไม่ได้ ผลของโจรกรรมมันก็จะต้องมีตลอดไป ซึ่งไม่ใช่เฉพาะแต่ในชาตินี้ แต่ต่อไปอีกหลายชาติ ซึ่งไม่ทราบว่าเมื่อไหร่มันถึงจะหมดสิ้น กรรมดีกรรมชั่วทุกอย่างที่เราทำ เหมือนกัน สิ่งที่จะติดตัวเราไปนั้นคือวิบาก และวิบากต่างๆที่เราสะสมไว้นี่แหละคือตัวสังขาร ตัวสังขารนี่แหละ ที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะ เกิดมา แล้วต่อมาได้เสด็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าใครจะเป็นเกิดมาเป็นจักรพรรดิ หรือว่าใครจะเกิดมาเป็นคนยากจนเป็นคนอนาถาเป็นคนพิการ เป็นคนที่โชคดีโชคร้าย อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดที่ว่านี้ขึ้นอยู่กับตัวสังขาร คือวิบาก ของความดีความชั่วที่เราสะสมเอาไว้อย่าลืมว่า ถ้าเราหัดเป็นโจรหรือทำโจรกรรมบ่อยๆสิ่งที่เราได้คืออะไร และในนองเดียวกันนี้ถ้าหากว่าถ้าเราบำเพ็ญทานบารมี คือมีการให้มีการบริจาค มีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นอยู่เสมอ สิ่งที่เราได้คืออะไร และเมื่อเราถือศีลเราก็ต้องพิจารณาว่า สิ่งที่เราได้ที่เกิดขึ้นในใจนั้นคืออะไร เมื่อเราบำเพ็ญเนกขมะบารมีซึ่งหมายถึงการบวชหรือการทำอาการบำเพ็ญ การฝึกหัดสมาธิเจริญวิปัสสนา สิ่งที่เราได้คืออะไร อะไรเงี้ยต้องพิจารณาไปทุกข้อถึงว่า เราบำเพ็ญปัญญาบารมี คือการศึกษาการเล่าเรียนการแสวงหาความรู้ หรือการฝึกฝนเพื่อมีความรู้ความสามารถ ทุกอย่างอันนี้เรียกว่าเป็นการบำเพ็ญปัญญาบารมี สิ่งที่เราได้สิ่งที่จะติดตัวไปคืออะไร ทานศีลเนกขมะปัญญาวิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐานเมตตาอุเบกขา ซึ่งเรียกว่าบุญบารมี เมื่อเราสะสมบุญบารมีเอาไว้มาก สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะกลายเป็นคุณสมบัติของจิตใจ และเมื่อสิ่งเหล่านี้มีความสมบูรณ์เหมือนกับเมล็ดผลไม้ที่สุกแก่เต็มที่แล้ว มันก็จะให้ผลตามทางของมัน เมื่อเราบำเพ็ญทานมีอานิสงส์อย่างไร เมื่อเราถือศีลมีอานิสงส์อย่างไร อันนี้จะมีอธิบายในภายหลัง ในขณะนี้ให้เข้าใจแต่เพียงว่า กรรมทุกอย่างที่เราทำนั้นไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว มันจะให้ผลตามทางของมันเสมือนหนึ่ง ว่าเราปลูกมะม่วงเราก็ต้องได้ผลมะม่วง นี่คือทางของมัน เมื่อเราปลูกขนุนเราก็ได้ลูกขนุนนี่คือทางของมัน เพราะฉะนั้นคนที่สร้างกรรมดีหรือกรรมชั่ว ในเมื่อกรรมดีกรรมชั่วที่เราสร้างลงไปแล้วมันไม่สูญหายไปที่ไหน เมล็ดผลไม้ยังมีโอกาสเน่าหรือเสีย เพราะไม่งอกยังเป็นไปได้ แต่ว่าวิบากของกรรมที่เราสะสมไว้ในสันดานนั้น มันไม่เน่ามันไม่เสียมันไม่สูญหายได้ง่ายๆเพราะอะไร เพราะวิญญาณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งที่ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะทำลายให้มันสูญหายหรือพินาศหรือให้หมดสิ้นไปได้ นอกจากเสียว่า ตัณหาในสันดานจะไม่มีเหลืออยู่แล้ว แล้วเรามีความเต็มใจและมีความปรารถนา ที่จะไม่เกิดอีกต่อไปนั่นแหละวิญญาณจึงจะดับสนิท แต่ถ้าเรายังมีความสมัครใจและมีความพอใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป อยากที่จะมีตัวตนอยู่ต่อไปอยากจะเป็นนั่นเป็นนี่อยากจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าความอยากต่างๆเหล่านี้ยังมีอยู่ ชีวิตจะไม่มีวันสูญ วิญญาณจะไม่ดับสูญ เมื่อวิญญาณไม่ดับสูญก็หมายความถึงว่าคุณสมบัติ ที่เราสะสมไว้ในวิญญาณคือวิบากต่างๆมันก็ไม่สูญหายไปด้วย ผมเองเคยพูดมาบ่อยครั้งว่า ถ้าเราปลูกต้นไม้ไว้ในสวน ในสวนของเรานั้นมีต้นไม้หลายอย่างหลายชนิด และเราดูแลอย่างดี เป็นที่ดินของเราเราเป็นคนปลูกเราเป็นเจ้าของสวน เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาผลไม้แต่ละอย่างก็จะให้ผล ของมันตามทางของมัน ถ้าเราปลูกไว้มากเราก็จะได้กินผลไม้ ทุกอย่าง ไม่สิ้นสุด ถึงเวลามันให้ผลถึงเวลามันให้ผล แต่ต้นไม้นั้นยังมีโอกาสตายหรือสูญหาย หรือว่าเมื่อเราตายแล้วเราก็หมดสิทธิ์ ไม่ได้เป็นเจ้าของต้นไม้นี้อีกต่อไป ยังเป็นสิ่งที่สูญหายได้ แต่ว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ ลงในที่ดินอันศักดิ์สิทธิ์ คือในวิญญาณของเรา หมายถึงว่าเราสร้างบุญบารมีทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะอย่างนี้เป็นต้น ลงในวิญญาณของเรา เป็นการปลูกต้นไม้ในสวนที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นต้นไม้ที่ไม่รู้จักตาย เป็นต้นไม้ซึ่งจะมีอายุยืนยาวเป็นนานแสนนานหลายร้อยหลายพันชาติ สืบต่อไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อถึงเวลา ต้นไม้แต่ละชนิดที่เราปลูกซึ่งหมายถึงบุญกุศลที่เราสร้างเอาไว้ เมื่อถึงเวลามันก็จะให้ผลตามทางของมัน ท่านลองคิดดูให้ดีแต่ว่าการที่เราคิดจะสร้างฐานะสร้างตัวเองให้มีความสุขความเจริญ และให้มีความมั่นคงนั้น ท่านควรจะสร้างอะไร จึงจะมีความแน่ใจว่า สิ่งที่เราสร้างไว้นี่มันจะไม่สูญหาย มันจะเป็นของเราอยู่ตลอดไป อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า กัมมัสโกมิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน ซึ่งแปลว่าเรามีกรรมเป็นของตน เราเป็นทายาทของกรรม เรามีกรรมเป็นผู้ให้กำเนิด เรามีกรรมเป็นพวกพ้อง เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจักได้รับผลแห่งกรรมอันนี้แน่ เมื่อไร เราจึงจะสามารถศึกษา เรื่องต่างๆที่กล่าวมา คือเรื่องเบญจขันธ์เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องกฎของกรรม นี่คือหัวข้อใหญ่ๆ ดังที่ได้กล่าวมานั้นให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ถึงขั้นที่เราเรียกว่า บัดนี้ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมแล้ว ถ้าลองว่าเข้าใจแจ่มแจ้งเช่นนี้แล้วท่านลองคิดดูที่ว่า ท่านได้ที่พึ่งอันประเสริฐไหม ท่านมีดวงประทีปสำหรับส่องทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องหรือไม่ และชีวิตของเรานี้จะไม่มีทางตกต่ำจะไม่มีทางตกต่ำอีกต่อไปมีแต่ว่าจะไปสูงหรือดีขึ้นดีขึ้นโดยลำดับ กับว่าคนในโลกส่วนใหญ่ คิดจะพยายามสร้างฐานะ ให้แก่ตัวเองอย่างมั่นคง สิ่งหนึ่งที่เราแสวงหามากสุดก็คือว่า ทำอย่างไรถึงจะมีเงินมากๆและมีอย่างมั่นคง มีไม่รู้จักหมด มีโอกาสได้ใช้อยู่เสมอ อันนี้เป็นการสร้างฐานะ ให้แก่ตัวเองคิดว่ามั่นคง แต่ทุกคนก็รู้อยู่ว่า ทรัพย์สมบัติทุกสิ่งอย่างที่เราสะสมเอาไว้นั้น เมื่อตายแล้ว เอาไปไม่ได้ แต่สิ่งที่จะติดตามเราไปได้นั้นคือบุญกุศล และเราจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจน ก็ต่อเมื่อได้ศึกษาถึงหัวข้อธรรมะต่างๆดังที่กล่าวมาแล้ว แล้วต้องพยายามศึกษาด้วยการ ฟังบ่อยๆ พิจารณาบ่อยๆและอย่าลืมว่าในบางครั้ง เราต้องสามารถนั่งสมาธิให้ได้ คือทำจิตสงบให้ได้ แล้วก็หยิบเอาหัวข้อธรรมะต่างๆ เท่าที่ได้ศึกษามานี้มาพิจารณาทบทวนในใจ จนกระทั่งเข้าใจแจ่มแจ้ง ถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆ ในสุดท่านก็จะมีความซาบซึ้ง มีความเข้าใจในธรรมะอย่างที่เรียกว่า เกิดดวงตาเห็นธรรมอย่างแน่นอน การศึกษาธรรมะแต่เพียงครั้งเดียว 2-3 ครั้ง หรือว่าศึกษาพอให้จำได้พอให้เข้าใจ แล้วเราก็เลิกศึกษาการศึกษาแบบนี้จะไม่ได้ผล เท่าที่ควร สักแต่ว่ารู้แต่ว่าความรู้นั้นจะไม่เกิดประโยชน์แก่ตัวเองอย่างแท้จริง ต่อเมื่อเรามีความซาบซึ้งมีความเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้ง และเหนือสิ่งอื่นใด เราต้องมีศรัทธา คือมีความเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง โดยปราศจากความสงสัยหรือความลังเลใดๆทั้งสิ้น อย่างที่ได้เคยกล่าวมาแล้วว่า ผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้นนั้น ย่อมละความสงสัยคือวิจิกิจฉาได้หมดทุกอย่าง ถึงแม้ว่าการศึกษาของเรานั้นจะไม่ถึงขั้นพระอริยบุคคล แต่ว่าถ้าเราศึกษาไปจนกระทั่งเข้าใจแจ่มแจ้ง และมีศรัทธามากกว่า แน่ใจมากกว่าแล้วแม้เพียงแค่นี้ ก็ยังมีประโยชน์ต่อชีวิต ทั้งในปัจจุบันนี้และในอนาคตต่อไปในภายภาคหน้า